กลับมาในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพภายใต้กิจกรรม ห้า ธันวาสัญญาหัวใจสานต่อพ่อภูมิพลครับ ที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาได้มีการตกแต่งสถานที่ด้วยดอกไม้โทนสีเหลืองและได้มีกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่จะขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับโดยนางอุไรวรรณเอกพันธ์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์พร้อมคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองถือพระบรมฉายาลักษณ์โบกธงสัญลักษณ์พระนามาภิไธยย่อภปรพร้อมโบกธงชาติไทยและร่วมเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงต้นไม้ของพ่อและเพลงด้วยรักของพ่อดังกึกก้องโดยพร้อมเพรียงครับ ส่วนกิจกรรมเวทีในด้านในของอาคารนะครับมีการจัดแสดงผ่านบทเพลงเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีอาทิเพลงราชภัฏเพลงสืบต่อไปเพลงปลองดองและบทเพลงบ้านเกิดเมืองนอนครับ
ซึ่งทุกบทเพลงที่นำมาร้อยเรียงมีความหมายให้ตระหนักถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเสาหลักของชาติผู้ทรงรักษาเอกราชของชาติไทยมาถึงทุกวันนี้ รวมถึงสอนให้คนไทยรักในชาติและสามัคคีกัน ที่สำคัญคือสอนให้รู้จักภาคภูมิใจ และหวงแหนผืนแผ่นดินถิ่นเกิดของตนเอง นอกจากนี้ยังมีชุดการแสดงบทเพลงปักใต้ของน้องๆหลากหลายชุด อาทิพาน้องล่องใต้ ทำไรทำไปนุ้ยไม่ว่า ไม่เคยลืมสาวโนรา และสาวใต้ตัวดำเพื่อให้คุณพ่อได้ชื่นชมความสามารถ การกล้าแสดงออกของลูกๆ และปิดท้ายด้วยกิจกรรมที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีด้วยการให้ลูกๆ ได้บรรจงล้างเท้าพ่อกราบเท้าพ่อ และใช้โอกาสนี้กอด และบอกรักพ่อ บรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความอบอุ่นซาบซึ้งใจค่ะ
นะคะโรงเรียนเลิศคณิตเนี่ยนะคะอันนี้เป็นแผนของโรงเรียนเลยนะคะที่เราจัดกิจกรรมนะคะวันพ่อแห่งชาติมาทุกๆปีนะคะเพราะว่าการจัดกิจกรรมเนี่ยเราต้องการปลูกฝังนะคะความกตัญญูของเด็กหรือว่าเยาวชนเนี่ยให้สำนึกอยู่ในหัวใจเขาและยิ่งเมื่อนะคะในหลวงหรือพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราจากไปเนี่ยนะคะเรายิ่งต้องตระหนักและให้ความสำคัญในการปลูกฝังในเรื่องของการน้อมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเนี่ยเราปลูกฝังให้เขาเป็นคนดีรู้กตัญญูได้เนี่ยนะคะเขาไปอยู่สังคมที่ไหนคุณแหม่มก็สบายใจว่าลูกๆเลิศคณิตที่คุณแหม่มสร้างเอาไว้นะคะแล้วก็เดินออกไปยังสังคมสังคมจะได้บุคลากรที่ดีนะคะสังคมจะได้บุคลากรคุณภาพตรงนั้นแน่นอนค่ะ